สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลเริ่มเปิดการเจรจาซื้อตัวไคไฮเวิร์ดมูลค่าหนึ่งร้อยเจ็ดล้านปอนด์แล้ว อัปเดตข่าวคราวเคลื่อนไหวของไคไฮเวิร์ดกันก่อนเลยครับโดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวไคไฮเวิร์ดและอยากได้ตัวมาร่วมทัพแต่ก็ต้องแย่งกับหลายสโมสรในยุโรปโดยเฉพาะเบเยิร์นมิวนิกที่สนใจอยากจะได้ตัวไคไฮเวิร์ดไปร่วมทีมในกรณีที่สโมสรไม่ซื้อขาด โดย Daily Express นะครับได้นำเสนอข่าวว่าตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลเปลี่ยนระดับจากให้ความสนใจนะฮะเปลี่ยนมาเป็นการเปิดโต๊ะเจรจาขอซื้อตัวไคไฮเวิร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตั้งค่าตัวของไคไฮเวิร์ดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดล้านปอนด์และถ้าหากการเจรจานี้สำเร็จไปได้ด้วยดีไคไฮเวิร์ดจะสามารถย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เท่าที่แอดมินดูๆแล้วครับบอสของเรามีความชื่นชอบในตัวนักเตะคนนี้อยู่มากพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะคาดว่าการเจรจานี้น่าจะประสบความสำเร็จและเราน่าจะได้เห็นนักเตะคนนี้สวมเสื้อลิเวอร์พูลลงเล่นให้กับเราในช่วงฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนครับอันนี้เป็นข่าวจาก Daily Express นะฮะใครเห็นฟอร์มก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะครับว่าเก่งหรือเปล่าแต่ตัวแอดมินบอกว่าเทพเลยครับ คนละชั้นซัตตันชี้สาเหตุที่ทำให้แมนยูตามหลังหงแดงหลายก้าวคริสซัตตันครับซึ่งเป็นอดีตกองหน้าของแบล็กเบิร์นโรเวอร์และเชลซีก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แนวทางการทำทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ได้ชมเกมพรีเมียร์ลีกนัดแดงเดือดที่พวกเขาบุกไปพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูล สองศูนย์ เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ โดยความแตกต่างระหว่างทั้งสองทีมนั้นก็คือลิเวอร์พูลนั้นอยู่กับปัจจุบันโดยพวกเขาอยู่กับช่วงเวลาณตอนนี้ซึ่งกำลังปรับปรุงทีมอยู่ตลอดเวลาและสโมสรเองก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันทั้งในและนอกสนามส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพวกเขากำลังพายเรือวนไปในอ่างภายใต้การทำทีมของโอเลกุนนาร์โซชานั่นก็คือสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่ พวกเขาติดอยู่กับอดีตและกลายเป็นทีมที่ดาดๆและยังจะไม่สามารถก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดเดียวกับลิเวอร์พูลได้ ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้ โดยอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะฮะกล่าวว่าจากความพ่ายแพ้ทำให้เกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงรั้งอันดับ ห้า ของตารางคะแนนมี สามสิบสี่ คะแนนจากการลงเล่น ยี่สิบสาม นัดมีแต้มห่างจากอันดับ สี่ ซึ่งเป็นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ห้า คะแนนและก็ตามหลังหงแดงลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงของพวกเราครับถึง สามสิบ คะแนนฮะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของคริสตันนะครับก็บอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้กำลังพายเรือวนอยู่ในอ่างภายใต้การทำทีมของโอเลกุนนาร์โซชานะครับตอนนี้พวกเขาก็เป็นทีมที่ติดอยู่กับอดีตเพื่อแชมป์มานะครับ อย่าเพิ่งฝันหวานไปนะครับเรามาดู สาม เหตุผลที่ลิเวอร์พูลจะพลาดการคว้านี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมซึ่งเป็นรอบเช้าครับเดี๋ยวแฟนบอลมาชมสกู๊ปพิเศษที่เกี่ยวกับเวอร์กิลฟันไดส์หน่อยนะครับกำลังรวบรวมข้อมูลและทำเป็นคลิปออกมาให้ชมนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ